สวัสดีครับ ท่านสมาชิก เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศ ที่รักทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วอย่าเจ็บอย่าจน ก็พักนี้อาจารย์ก็ตะเวนทำบุญครับ พาหลานๆลูกๆนะครับ ก็เลยอัดคลิป ให้น้อยหน่อยนะครับ แล้วก็เอาผลบุญมาฝากให้ท่านสมาชิกเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ ถ้าไม่สร้างบุญกุศลนะครับ หวังจะถูกหวยอย่างเดียวยากนะครับนะบอกไว้ก่อนนะท่านที่อับโชคอับลาภเหมือนเมื่อวานอาจารย์ให้ลาว เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ มีท่านหนึ่งหรือสองท่านเนี่ยไม่ถูก คนอื่นเขาถูกโคมโคมไม่ถูก ก็บอกเวลาซื้อมันไม่ออก เวลาไม่ซื้อออกทุกทีอ้าวเท่ากับดวงคุณครับ ขอให้ปล่อยปูปล่อยปลานะครับ ปล่อยปลาไหลเก้าตัวนะ ให้กวดกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ ปู่ย่าตายายนะครับนะที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ปลาไหลเก้าตัวนะครับปล่อยนะครับนะลองไปปล่อยดูนะครับ ให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับนะที่ท่านอับโชคนะครับนะมันทำบุญด้วยนะครับ ให้ส่วนกุศลให้ บิดามารดา บูบาอาจารย์นะครับ ยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตได้กุศลหมดนะครับนะเออ วันนี้มาลัดตอนว่าจริงๆจะให้หลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านถามสูตรนี้มาเยอะนะครับนะถามมาเยอะนะครับนะไอ้สูตรที่เข้างวดที่แล้วอาจารย์ที่สองสามนะ สองสาม สองสามสี่แปดเก้าศูนย์ที่ว่า งวดที่แล้วเข้าที่บอกว่ามันเป็นสองแปดไปเอาหลักไงหลักมันได้ไปเพราะหลักมันจริงจริงผิดได้นะครับ หลักนะเออนี่หลักสิบคือสูตรมาตรฐานก็คือสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งมันพาผิด แต่สูตรนี้ไม่ผิดนะครับ สูตรนี้ไม่ผิดไม่มีสองนะสูตรนี้งวดที่แล้วนะครับ สูตรมาตรฐานสูตรนี้ก็ยังไม่ผิดนะงวดใหม่นี้ตกเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกนะสูตรมาตรฐานสูตรนี้นะครับนะท่านจะไปอีกนะ ก็เลยอันนี้ที่ว่าหกตัว มาสองตัวท่านถามหาเยอะเลยงวดที่แล้วตั้งแต่หนึ่งเก้าหกมายังไม่ผิดงวดงวดที่แล้วนี่ไง สองสามสี่แปดเก้าศูนย์งวดนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ ท่านจะมาชิกแต่ไป วงให้สองแปด ศูนย์สามศูนย์เก้าและศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์แปดแล้วก็สองศูนย์สองนะครับ เด่นศูนย์กับศูนย์เอาไปปักหลักไงมาเลยออกกลับตัวหวยต้องก็กลับตัวด้วยนะครับ นี่ชุดเต็มชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วชุดเต็มนี่แต่ดึงออกมาได้แค่นี้นะครับนี่หลักร้อยไปปักผิดไปหนึ่งแปดเก้าก็ไปกลายเป็นหลักสิบไปนะครับ งวดใหม่นี้นะครับ งวดใหม่นี้ก็เลยเอาตัวนี้ลองมาเคลียร์แบบงวดที่แล้วดูนะครับ งวดที่แล้วเคลียร์ เอาสูตรนี่ไงงวดที่แล้ว สามสูตรนะครับ อันนี้ที่ว่าสูตรที่เดินมาที่ว่าสูตรรถที่เดินมานี่ประมาณสามสิบงวดสองสูตรนี้ยังไม่ผิดนะแต่งวดไหนจะผิดไม่รู้แต่เดินมายาวมากว่าสองสูตรนี้นะสามสูตรนี้นะครับที่เดินมาที่ผ่านแล้วก็อันนี้มาคู่เงินที่ให้ดูเมื่อกี้ที่ว่ามาสองตัวนะครับตัดออกมามันจะเหลือแค่นี้ครับสองแปด สองเก้าแล้วก็เก้าสองนะอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับงวดใหม่นี้นะครับนี่มันเป็นอย่างนี้ท่านสมาชิกนะเลยมาคัดตอนนี้งวดใหม่นี้ทำเหมือนเก่าหมดนะครับทำเหมือนเก่าหมดไอ้ที่ว่าสูตรสองสูตรนี้ ที่ว่าเดินยาวที่สุดใช้งานจริงๆมาสิบห้างวดแล้วนะครับไม่ได้เพิ่งใช้นะไอ้สองสูตรนี้ไอ้สูตรนี้ ใช้มาห้างวดสูตรนี้นะครับเหมือนเก่าก็สูตรนี้ที่ว่ามาสองตัวทำแบบเก่าเหมือนทุกอย่างครับมันจะเหลือหวยแค่นี้ท่านจะพิกนะ เหลือศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจะเหลือสี่ชุดเหมือนเก่าเท่าเดิมเท่าเดิมเลยครับนะจากหวยร้อยตัวนะครับอันนี้ไม่บังคับนะครับบังคับ ไม่บังคับนะจากหวยร้อยตัวเพราะหวยสองตัวมาร้อยตัวแล้วทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่อันนี้บนอย่างเดียวนะครับเข้าใจด้วยนี่ทำสามสูตรสี่สูตรเหมือนเก่าเหมือนเก่าเปี้ยเลยนะครับแล้วก็ได้เหมือนเก่าเปี้ยเหมือนกันนะครับสี่ชุดเหมือนเก่าเหมือนกันเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดดูว่าจะมาไหมถ้าชุดนี้เข้านะครับเอาหนึ่งตัวเดียวปักหลักร้อยเลยนะบอกท่านสมาชิกนะถ้าชุดนี้เข้านะครับเอาหนึ่งเพราะหนึ่งต้องมีหนึ่งต้องมีข้างบนนะครับนะฝันเห็นแต่เด็กน้อยเมื่อคืนนี้ครับนะนิมิตฝันแล้วเห็นแต่เด็กนะครับเห็นแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยเด็กผู้หญิงนะครับเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะครับเห็นแต่เด็กๆต้องมีหนึ่งไม่บนก็ล่างแต่มั่นใจว่าเป็นบนเพราะ หลักสิบนี่ได้บนนะครับไอ้นี้มาคู่เงินนะครับบอกไว้ก่อนนะมาสองตัวอยู่ในนี้ไอ้ที่หายหายหายเลยนะครับนะหายอะไรล่ะสอง สาม สี่ แปดนะครับสอง สาม สี่ แปดไม่มีสิบหน่วยนะครับนะสอง สาม สี่ แปดไม่มีสิบหน่วยไอ้นี้คือมาสองตัวนะครับนะมาสองตัวนะครับสูตรนี้นะนี่เดินมาก็ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกงวดติดนะครับทำไมว่ามางวดนี้เพราะมันมาตรงตัวเด่นพอดีท่านจะไปจิกนะนี่ เอ๊ะเก้าศูนย์หนึ่งก็อยู่ในนี้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับและตัวเด่นอีกศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดก็มีห้าหกเจ็ดอยู่ในนี้เลยถึงมั่นใจว่าในนี้มาคู่เงินมาคู่เงินครับถ้าท่านจะไปจับก็หก หก สามสิบหกชุดนะแต่เคลียร์เอาแค่สอง สามศูนย์นี่เคลียร์เองเหลือหวยแค่นี้นะเหลือแค่นี้นะครับนะโอ้งวดนี้สบายใจนะครับถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็เฮงๆรวยๆคอยดูกันแล้วว่าว่าจริงไหมนะครับเพราะว่าเราสายสายมูสายทำบุญด้วยไม่ใช่ว่าจะให้หวยอย่างเดียวอาจะเอายอดวิวไม่เอาวิวได้เท่าไหร่ เอาเท่านั้นแหละครับนะเราทำให้ท่านที่มีโชคเพราะเราต้องทำมันทำบุญครับอ่าพวกนี้มัน ถ้าไม่หมั่นทำบุญจ้างท่านได้หวยไปก็ไม่ถูกหรอกนะต้องทำบุญด้วยให้ให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับเรื่องนี้อย่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะสายนี้ถ้าท่านท่านไม่ได้เดินสายนี้ไม่รู้หรอกบางคนซื้อหวยครึ่งปียังไม่ค่อยถูกเลยนะอ่ามันเป็นอย่างนั้นไปต้องหมั่นทำบุญนะครับนะนี่คำเตือนก็ยังบอกอยู่ดิ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมี นาทีทองตลอดดีมานะครับกดใจกดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามนะครับจะได้มีข้อมูลนะครับคลิปต่อไปก็เสนอเพราะหลักร้อยก็ให้ไปแล้วนะครับหลัก สิบก็ให้ไปแล้วหลักหน่วยให้ติดตามครับหลักร้อยเดี๋ยวจะเอาสูตร มาตรฐานให้นะครับนะเดี๋ยวคอยดูชมนะครับนะสูตรมาตรฐานด้วยนะครับนะสูตรกระป๊อกกระแป๊กมันก็ทำให้น้ำลายยืดน้ำลายไหลเวลาใช้งานจริงไม่เข้าหรอกไอ้สอง <laughs> ไอ้สูตรกระป๊อกกระแป๊กนั่นนะดูไปเสีย ดูไปดูได้ครับดูเป็นเป็นบันเทิงนะครับอย่าไปเล่นนะครับนะเล่นเนี่ยท่าน มีเท่าไหร่หมดนะครับสูตรกระป๊อกกระแป๊กนะครับนะบอกไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนนะไม่เชื่อท่านก็ลองดูเลยลองมาดูหลายอาจารย์แล้วหลายเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอนะครับนะสูตรสองตัวอุ้ยสองตัวร้อยสองตัวสิบสองตัวหน่วยสองตัวลองไปเล่นดิเรียบไม่มีทางถูกหรอกนานๆจะฟุก <laughs> หรือไม่ฟุกเลยก็มีทั้งปีอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเอาเอาความจริงมาพูดนะเราพูดกับโป๊กเป๊กอย่างนี้แหละเป็นเรื่องความจริงอ่ะนะขนาดสูตรหกตัวบางทียังหลุดเลยนะไม่ใช่ว่าไอ้สองตัวมาตัวตัวเดียวหลักสิบหลักร้อยตัวเดียวหลักสิบตัวเดียวตัวหน่วยลองไปเล่นสิจ้างก็ไม่ถูกหรอก <laughs> จ้างก็ไม่ถูกไม่ถูกนะมันเรื่องจริงเอาคำจริงมาพูดนะขนาดเราเอาสูตรมาตรฐานเคลียร์นี่บางทียังหลุดเลยนะนะครับมันต้องสร้างสร้างบุญเรานี่นี่วันนี้ไปทำบุญอีกแล้ว ทำบุญเนี่ยสามสี่วันห้าวันนี่ติดติดเลยนะครับวันนี้มันงวดนี้มั่นใจแล้วหลานน้อยให้เดี๋ยวจะให้ท้ายๆนะครับนะจับได้ชุดเดียวให้หลานน้อยจากได้จากหลวงพ่อโสธรมาสามตัวชุดเดียวเคยให้ปีที่แล้วเข้าสามตัวเลยอ่าปีนี้เดี๋ยวให้ให้หลานน้อยจับแล้วนะครับนะไปซื้อที่ดินเดี๋ยวจะบอกท้ายๆติดตามคอยชมนะอย่าไม่เชื่ออย่ารู้บูของหลวงพ่อโสธรนะครับอาจารย์ได้มาสามตัวตรงๆมาแล้วปีที่แล้วนะครับนะอ่าให้ไปปีที่แล้วได้นะครับนะปีที่แล้วโอ้โหใบใบซื้อที่ดินนี่สำคัญนะต้องทำบุญด้วยกุศลเราด้วยหลวงพ่อโสธรนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับเห็นมากับตาเลยนะครับนะสามตัวตรงๆเลยงวดนี้ให้หลานน้อย ซื้อใบที่ดินแล้วก็เอาใบเลขที่นั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะบอกท้ายๆนะครับนะใกล้ๆก่อนนะครับสามตัวสามตัวแต่ให้ไปแล้วได้ห้อง วี ไอ พี นะครับไอ้ชุดเดียวชุดเดียวนั่นแหละที่ให้ทั้งห้อง วี ไอ พี นั่นแหละคือของหวยหลานน้อยนะครับตรงกับหวยสูตรพอดีนะครับนะแต่หลักร้อยไม่ตรงแค่นั้นเองนะครับนี่ครับชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนี่แค่นี้นะครับนี่แค่นี้เลยเหมือนงวดที่แล้วนะครับนี่งวดที่แล้วนะครับได้สี่ชุดนะสองแปดสองเก้าแล้วก็แปดสองเก้าสองงวดนี้ได้สี่ชุดเหมือนเก่านะครับอ่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้านะแล้วก็กลับตัวด้วยสี่ชุดเหมือนเก่านะครับชุดนี้มาสองตัวที่ท่านถามหาไงก็ตัวนี้ไง สูตรนี้ที่ท่านถามหานะครับสูตรนี้ที่ท่านถามหานะครับนะนี่ให้ตัวเลขเลยสูตรไม่ต้องอธิบายหรอก <laughs> ให้ไปบางท่านก็จับไม่ถูกอาอาจารย์ให้หวยเลยอย่าไปอย่าไปเอาสูตรเลยปวดหมองก็บอกเอาตัวเลขไปเลยคิดมานะคิดมาให้แม่นๆก็แล้วกันอ่าก็ พยายามให้แม่นๆที่สุดแล้วครับนะ <laughs> เออนะครับนะนี่นี่เหลือสี่ชุดแคปหน้าจอนะครับเหลือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับคำนวณเหมือนเก่าเลยสูตรเก่าวางนี่วางแค่ตัวเคลียร์แค่สามสูตรนะครับแล้วก็อันนี้มาสองตัวนะครับอันนี้แค่มาสองแค่นั้นเองนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับนะเดี๋ยวงวด ถัดไปก็เดี๋ยวจะลงให้หลักหน่วยเอาหลักหน่วย มาตรฐานนะครับลงให้แล้วก็สรุปร้อยสิบหน่วยให้เลยนะครับคอยติดตามชมเราไม่ใช่เอาสูตรกระป๊อกกระแป๊กตลอดนะครับต้องเอาสูตรใหญ่มาเทียบด้วยนะท่านสมาชิกนะบางงวดนี้มั่นใจว่าสามตัวแตกแน่นะครับสองตัวแตกแน่คอยดูว่าจริงไหมนะครับนะคอยติดตามชมสวัสดีครับขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ